สวัสดีค่ะ สุภาพรมีดหมอค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสได้มารีวิวมีดหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เรามาชมความสวยงามของมีดค่ะ ด้ามไม้ค่ะ ฝักไม้ค่ะ สวยเก่าธรรมชาติธรรมชาติเลยนะคะ ตอกลายเสมาใบโพธิ์ค่ะ สวยเก่าธรรมชาติธรรมชาติเลยนะคะ เป็นลายสามร่องเลือดค่ะ เป็นช่างยุคต้นนะคะ เป็นฝีมือชาวบ้านค่ะ สวยเก่าธรรมชาติธรรมชาติเลยนะคะ ใบมีดแห้ง สวยเก่า กันแห้งสนิทค่ะ ใบและกันแน่นนะคะ ด้ามแน่นค่ะ มีดเล่มนี้ได้มาจากคุณตาที่อยู่นครสวรรค์นะคะ สวยธรรมชาติธรรมชาติค่ะ เฉพาะใบหกนิ้วค่ะ รวมด้ามและฝักสิบนิ้วค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวยเก่าธรรมชาติธรรมชาติเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เก่าแล้วสวย แล้วยังมีลายอยู่ในหนังสือด้วยนะคะ ลายเดียวกันเลยนะคะเนี่ย ฝักเก่าเดิมๆเลยค่ะ แห้งธรรมชาติธรรมชาติค่ะ สนใจติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม แปด สาม สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ สุภาพรขอบคุณค่ะ